โอ้ปลาอะไรตรงเนี่ย
แม่นแม่น
โมเนี่ยใน
แม่นเบิดเลยอยู่ในโกน
ไตนะในโกน โอ้ปลายังนี่ ปลาดุก
โอ้โห ปลาอีจน
เอาจนได้วันนี้ <laughs> สวิงตัก ย่านเนี่ยก็ต้องมาตักกัน
ลูกพี่เอาดังห้างมาให้มันตาก่อน
ตักรูปเนี่ย โอ้ หลายเติบอยู่
ใช่ป่ะ
เออ เงียบเงียบอยู่นะ อือ
เอาลงมานำบ่
หืม
ไอ้ซ่องเอาลงมานำบ่
เอามาเลยนะเอามามันก็ไอ้แย่เลยเปียก กูเลี้ยว นี่มันนั่งกินเขาแล้ว
จับเลยห้ามจับเลยโอ้ลูกพี่ไปแล้ว โอ้ปลาดุกก็มี ออกจะบวกอยู่เลย
อืม โอ้บอกเดียวได้ฮะ
ไปบ่
อืม ปลาดุก
ปลาตุ่นทั้งตัวใหญ่ระดับ
มา
เก็บไปเลยตัวนี้เก็บไปเลย นั่นละนั่นละโอ้ใหญ่เก็บเลยเอามันอยู่เว็บ
เออ
อย่าไปจับตั้งแต่ได้มือขาดเด้คุ้มกันนะหลังคุ้มมัน เรียบร้อยเพื่อนเลีย
บึงทักษะ
เพื่อนเลีย
โอ้แล้ว
ทักษะ
<laughs> ทักษะเพิ่น
<laughs> มือแมนมันบ่จริงบ่เนาะ
เง่าอ่ะ
มันเหงา
นี่ปลาดุกนี่
ใครว่ามันมองกวนแล้วก็ตากก่อน
โอ้แม่นพ่อใหญ่ทวด
บ่เป็นคนปานใด
อืม
ขว
โอ้ย น่าไหลขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยตายกูตายขึ้นได้บ่งอน
โอเค
โอ้ย
พอเอาเทเลอร์มาเนี่ย
เอาเสียกมาเด้อ
โอ้ยังไงบ่
เออ เอ้ย
มาเว้าอย่างนะ
อย่าบ่เล่นเด้อ
กล้าลงอยู่บ่ขี้ตมนี่ มาว่าได้ยินเสียง หือ
เอาสิเอายางรอนี่ก่อน
เออ
นะพวกนั้นมันลุยวะ
คือบ่เอาสวิงลงมาให้นำแม่
เอาไปไงเอา
ขันมา
ไปไง
ลืมบอกเนาะ
ไปอยู่มั้
เนี่ยไปยังปลาดุกปลาคอ
เสีย
ปลาบู อ๋อ
โอ้
เดี๋ยว เอาไปจับแบบ ลิปซิ่ง
บ่บอกปลาสลิดไปปล่อย
โอ้โหแบบ
เออ
มาพี่มาพี่มาพี่
เนาะมาปลาดุกกันเลย
เอาปลาสลิดไปปล่อยสาบ่นี่
อาจารย์สวย สวย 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 เออเตะ เตะทุกครั้ง มาอย่าให้กูลุกกูบอกแล้วว่าอย่าให้กูลุก
เนาะมาปลาดุกนี่
บอกแล้วว่าอย่าให้กูลุก
ใช่
นี่ปลาดุก
บอกกูลุก
โอ้ยปลาเข็งจะขายเด้อ
จอนี่
ปลาเข็งจะขายเด้อดอกคุณอ่ะ
ไม่เสียไปเลย
เอ๊ะ แปดสี่สามพัน
เรียบร้อยมึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังลงมา
ไปใช้บ่ได้บอกอยู่ น่ามาหาข่อยมาหาข่อย
มาจับบ่ได้หรอกนี่ <laughs> จับบ่ได้จักเทื่อหา <laughs> นาน
เดี๋ยวว่างันแว่นตาของเฮียเด้นั่นกูว่าละตัว
มาสู่ทั้งบกกู
เออนั่น มาสู่เรื่องบอกกับกู
มา ไม่ได้
โอ้
ปากกาวะ
อืม
ขาด โอ้ยเกือบมาลง
อืม
โอ้ตัวใหญ่เลยเนี่ย
ตก
อยู่วะ
โอ้ โอ้มีฟีนะ รวมตัวอีพีนะอ่า
มันไปยากนะเบา
มึงบอกแล้วกูจะบอก
โอ้
จักบาง ไปเลย มึงยัน มึงยัน เก็บไว้
เราเนี่ยห้านี่ค่อยใหญ่สิว่าเด้อ
ใครอยู่ มันสิตกเอา พูดจุ๊บ
มันกัดขี้เดียนเนี่ย
เฮ้ยปลาดุก
อะไรวะ
ไม่ใช่เค็งแม่
นับมันถูกขี้ตมมัน
สวนชีวิตอายุ
เนี่ยบ่ถือว่าลูกพี่เอ้ย ตองกันเนาะ
อืม
ตองไกลตองไกล โอ้ยสามคน
สามตัววะ
เออ
หันไปหาโอ้ยตัวมึงแม่แข่งไปลงมาไป
ลูกพี่เอ้ยโอ้ยตัวนี้แม่ไปแล้วทำไรมาดู อย่าจับมัวเลย
รุกไง
ลูกพี่ปลาดุกปลาดุก
โอ้โห
เรียบร้อยปลาตัวปลาดุกไหม
ปลาปลาดุกหน้าไง
บ่ ลูกอุยนี่แหละ
ดุกอุยวะ
พร้อมแล้วมา ออกเลย
มึงอย่าซีดไหมล่ะ
ล็อกโอ้ว่าสิล็อกหน่อยงานอยู่ มา มา
อยู่ใส่บ่ดิ
โอ้ใส่อ่ะปลาปลาดุก
หมวกห้องได้หรอ
ถุงอยู่ข้างกะติกนั่นตัว
นั่นนะ
ล็อกไว้เลย
พูนพูนพูนไปพูนล็อกไปเลย นอนนิ่ง
เอออย่าล็อก
อ๋อ
ใครอยู่ปากกันยัง อยากจะคุ้นลุกเลย
เอ๊ะ
หอดขาย่ายหรอก
อย่าตุกติก
โคตร
เว้ยกูบอกแล้วว่า
ส่วนบ่
นี่นี่นะ ปลายังอ่ะปลาข้อปลา
พอพอพอ
ปลาข้อ ปลาปลาโด
ลายลายยอยอยอ
โอ้
นี่เบิ่งนี่ก็ได้
ยัง ปลายัง ปลาข้อวะ
ออกแล้วออกแล้วตัวนึง
เขาเร็วตัวนึงเห็นไหม
ตัวนึงไม่ได้กี่ตรง
อะไรตัวนึง
นะ
นี่นี่ปลุกนี่
ปลาสมมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เวลาปลาดุกลูกค้ามึงไม่ใช่ปลาดุกตัวลุนวันลุนวันนี่ค่ะ
ยัน
ปลาดุกตัวขาวเนี่ย
เราไปให้ยองยาน
ไม่อยู่ เดี๋ยวปวดตอง
นะ
ปลาไหลเราบ่ยันเอามาเทมา
เอามาเทียม
มามาทำ
เอิด
ลากปลาก่อน
ลากปลาไป
มันขึ้นนะครับมันเครื่อง
โคก หัน
เอาพ่อยังยังมาบัด เอาเนาะ
ยังมานั่งลงเลย
อย่ามาสูบน้ำนะ เห็นบ่ อย่ามาสูบน้ำ
บ่ให้ย่าง
พี่ของแท้มึงพี่ กูมันพี่
เนี่ยปลาบูวะ
งูงูปลา
มุกไป
งู
โอ้
ไม่อยากจับไปได้ปลาอีจนเนี่ย
เป็นยัง
มันจน
<laughs> เจ้าเพื่อ แกเคล็ด
บัดไหนมึงสิว่าเขียงบ่
<laughs> ย่างหลายนาทีอะมึงนะ
โอ้ย
สิบนาทียังไม่ได้ไปใส่
พี่ของแท้
เฮ้ยของแท้บ่
เออ อู้
ยัง
แผ่นดินไหวเลย
บ่
อือที่
หยบเลยเหรอ
อยู่แต่เรื่องเลย
สิหมุนอยู่ในนั่นล่ะ
อืม
บ่มีเข่งเลยเข่งมีหน่อยอันโหด เข่งอีกอันนึงเขาเจ้าก็ยังค่า
โอ้ยบวกเดียวได้หลายเหรอวะ
นี่เราจะต้มอ่อน
คิดบ่ได้
พอตัก
น้ำมันไหล
ต้มขึ้นไปอ่อนพอ
ตัวที่แล้ว
กินใช่เต็ม
ขอเข่งน้ำเพิ่นอีกบ่ได้บ่เคยมาเฝ้าเก็บนี่น้ำก็ไหลย้อน
มันซะสีไหล
หวานผู้ใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยอยู่พุ่นสองอันสามอันบ่ได้เข่งอยู่เทิงหมดพุ่น
เจ้าบ่มาให้เนาะ เฮ้ย
อ่า
ก็สิว่าเขามีตัว ฉันบ่เอาลงมา เข่ง บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วบ่มีเข่งมีเข่งเดียวเฮ็ดจับผู้เดียวแล้ว
เอาปลาดุกค่อยไปใส่ละ
น้ำข่อยน่ะ
เอา
บ่เดี๋ยวไปอยู่พี่
ใส่ เย้เว็บ
ผิดพลาดแล้วโอ้
นี่บ่อยากจับไปเลยนะ มันสิจน
ไม่เป็นมาแข่งกับยัง
มาเอิ้นเร็ว
ปุ๊บปั๊บนั่นล่ะ
นั่น
วันนี้ที่รอคอย
มาไอ้เชียงว่าผีห้องทางผีห้อง
เข่งน้อยอีกต่างหาก
ครับขอบคุณที่ดูคลิปเราถ่ายมานะครับผมจาก DUM TV ครับ